เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต ชาแนล
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำครองแครงกรอบรสชาติอร่อยๆกลมกล่อมมาฝากทุกๆท่านค่ะเมนูนี้สามารถสร้างอาชีพได้ด้วยนะคะ ค่ะส่วนผสมต่างๆก็มีดังนี้ค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์วันนี้ใช้ตราดาวฟ้านะคะกะทิน้ำมันพืชไข่ไก่ น้ำปูนใส ผงฟู และส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำตาลคาราเมลนะคะไว้เคลือบครองแครงค่ะก็จะมีน้ำตาลทรายเกลือป่นน้ำเปล่าสามเกลือก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะรายละเอียดทั้งหมดจะเขียนไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะ ขั้นดับแรกเลยเราก็จะมาร่อนแป้งก่อนค่ะ เติมผงฟูลงไป ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ การร่อนแป้งก็จะทำให้แป้งเราเนื้อละเอียดแล้วก็ฟูเบาด้วยนะคะ แล้วก็คลุกแป้งและผงฟูให้เข้ากันค่ะ เจาะรูตรงกลางไว้ด้วยนะคะจากนั้นก็เติมไข่ไก่ ตามด้วยน้ำปูนใส กะทิ แล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ แล้วนวดไปเรื่อยๆจนแป้งเนียนเลยค่ะ ใช้เวลานวดก็ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ นวดในชามผสมไม่ถนัดเราก็มานวดข้างนอกแบบนี้ค่ะ พอแป้งเนียนได้ที่หรือว่าความยืดหยุ่นได้ที่แล้วเวลาเราไปรีดตัวครองแครงเนื้อแป้งด้านข้างเขาจะได้ไม่แตกนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพิมพ์ครองแครงค่ะถ้าหากท่านไหนต้องการให้มีลายทั้งสองด้านก็ใช้สองอันมาประกบกันนะคะ ค่ะก่อนที่จะไปขึ้นตัวครองแครงเราก็ทาแป้งนวลหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ที่ถาดรองค่ะเพื่อว่าแป้งจะได้ไม่ติดถาดนะคะ แล้วก็มีผ้าขาวบางชุบน้ำบีบให้หมาดๆนะคะมาคลุมแป้งไว้เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาแบ่งแป้งนะคะ ก็ประมาณสักสี่กรัมหรือว่าประมาณขนาดปลายนิ้วโป้งค่ะก็จะได้ชิ้นกำลังดีนะคะสำหรับพิมพ์ครองแครงค่ะ จากนั้นก็นำผ้าขาวบางมาคลุมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมถาดอีกใบค่ะถาดใบนี้ก็สำหรับตัวครองแครงที่เรารีดเสร็จแล้วนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะรีดตัวครองแครงก็อย่าลืมทาแป้งนวลด้วยค่ะเนี่ยค่ะเราจะทำลายแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าด้านในเขาก็จะมีความแข็งแล้วก็ไม่ค่อยกรอบค่ะ วันนี้เราก็จะทำเป็นวงกลมนะคะ ที่พิมพ์ก็ไม่ต้องทาแป้งเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งจะลื่นค่ะ เวลาเรานำแป้งลงไปที่พิมพ์เราก็จะมาเกลี่ยให้เต็มพิมพ์แบบนี้ค่ะ จะทำเป็นวงกลมแบบนี้หรือว่าจะทำเป็นวงรีก็ได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ จากนั้นก็แกะออกจากพิมพ์แบบเบามือค่ะ อย่ามือหนักนะคะ เดี๋ยวลายเขาจะหายไปค่ะ เนี่ยค่ะ ก็แกะออกไม่ยากนะคะ ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเตรียมกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟค่ะ จะทอดด้วยไฟกลางนะคะ มาเทสว่าน้ำมันร้อนหรือยังก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นลงไปที่น้ำมันแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดฟองอากาศก็แสดงว่าน้ำมันร้อนแล้วนะคะ แล้วก็นำตัวครองแครงลงไปทอดเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้ก็เร่งมือนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวที่ลงไปก่อนเดี๋ยวเขาจะสุกก่อนค่ะ ถ้ามีผู้ช่วยหลายๆคนก็จะดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ รอให้เขาฟูให้หมดก่อน จากนั้นเราก็คนค่ะ คนไปเรื่อยๆเพื่อว่าสีของขนมเขาก็จะได้เสมอกันนะคะ แล้วก็การคนก็จะทำให้ครองแครงเขาฟูขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ คนไปเรื่อยๆให้สีเขาเข้มแบบนี้เลยนะคะ ถ้าตรงไหนที่สีเขายังอ่อนอยู่เราก็จะกลับด้านลงให้เขาไปโดนน้ำมันค่ะ อันนี้ก็ประเมินด้วยสายตานะคะ ให้สีเข้มประมาณนี้เราก็จะตักออกจากกระทะแล้วพักไว้เขาสะเด็ดน้ำมันค่ะ เนี่ยค่ะสำหรับตัวขนมครองแครงเขาไม่อมน้ำมันเลยนะคะ แล้วมาทอดส่วนที่เหลือให้หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะเราก็หยิบง่ายๆเลยนะคะ ครองแครงทอดเสร็จแล้วก็สีสวยๆน่าทานแบบนี้เลยนะคะ พอเตรียมครองแครงเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมตัวที่เป็นคาราเมลต่อค่ะ นำสามเกลอลงไปโขลกนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ จากนั้นก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันลงไปก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ นำสามเกลอลงไปผัดด้วยไฟอ่อนๆค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ หรือว่าให้เขามีสีเหลืองค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายตามด้วยเกลือป่นแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ อันนี้ก็จะเร่งไฟเป็นไฟกลางแล้วนะคะ แล้วคนไปเรื่อยๆให้เขาเดือดค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คดูนะคะว่าความข้นเหนียวเขาได้หรือยังค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าน้ำตาลเขาไหลลงช้าๆแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ ก็หรี่เป็นไฟค่อนข้างอ่อนเลยค่ะ จากนั้นก็นำตัวครองแครงลงไปคลุกเลยนะคะ คลุกให้เร็วแบบเบามือด้วยนะคะ เร็วๆเลยค่ะ ถ้าช้านะคะ เดี๋ยวน้ำตาลเขาจะตกทรายค่ะ พอน้ำตาลเขาเคลือบครองแครงจนทั่วแล้วก็นำออกจากเตาเลยค่ะ แล้วเทพักใส่ถาดไว้ก่อนแบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาระบายความร้อนค่ะ เกลี่ยให้เขากระจายตัวด้วยค่ะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูครองแครงกรอบค่ะ รสชาติกลมกล่อมกลมกล่อมแล้วก็กรอบอร่อยมากๆเลยนะคะ เมนูนี้สามารถสร้างอาชีพได้ด้วยค่ะ ก็ลองไปทำทานหรือว่าทำขายดูนะคะ การเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ